นี่ครับไซส์ครับ ตอนนี้เราก็ ตีกันได้สักพักแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Kru Tee love fishing นะครับก็วันนี้เจอกันแต่เช้าเลยนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆครับมา ตกปลาช่อนครับ เป็นปลาช่อน ตามคลองนะครับเป็นปลาช่อนธรรมชาติเลย นะครับก็ วันนี้ครับมากับพ่อสองคนนะครับ นี่นะครับพ่อกำลัง เตรียมของอยู่นะครับ
Okay.
ก็วิธีที่เราใช้ตกปลาช่อนในวันนี้ครับก็ถือว่าเป็น วิธีเด็ดเลยนะครับเพราะว่า เป็นวิธีที่ผมคิดว่าน่าจะ ได้ผลสุดๆแล้วครับกับปลาช่อนหมายธรรมชาตินะครับ
Wow.
ก็วิธีนี้นะครับ ก็เป็นวิธีที่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย นะครับ ข้อดีนะครับก็คือ หมายไหนที่ปลาช่อนเคี้ยวๆนะครับวิธีนี้สามารถจัดการได้ นะครับแล้วก็ข้อเสียนะครับก็ ถ้าพื้น หมายของเรามีขยะหรือ เศษไม้เยอะนะครับก็จะเป็นอุปสรรคในการใช้วิธีนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูครับว่า เราใช้วิธีไหนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ ใช้คัน ตีปลาช่อน นะครับทั่วไปเลยนะครับก็สำหรับ นี่นะครับ สูตรเด็ดของเราอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการต่อ นะครับสายหน้านะครับก็จะเป็นตะกั่วนะครับ แล้วก็มัดกับเบ็ด ปลาช่อนนะครับตกปลาช่อนได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับนะครับใช้แค่นี้ครับ ตะกั่วกับตัวเบ็ดนะครับก็มัดตามปกติเหยื่อของเรานะครับที่ใช้ก็คือเป็น เขียด นะครับ ก็วิธีการเกี่ยวก็ใช้ลักษณะจับ เกี่ยวตอนเราปักเบ็ดเลยนะครับก็เกี่ยวที่คางนะครับแล้วเราก็ตีนะครับแล้วก็กอมาช้าๆนะครับ ลักษณะของปลาจะกินเหยื่อนะครับ เขาก็จะกัดก่อนนะครับ กัดปุ๊บ เราก็ อย่าเพิ่งวิทนะครับแล้วก็ รอให้ปลาเขากลืนสักครู่นะครับ พอปลากลืนได้ก็วิดขึ้นมาเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูวิธีนี้ครับ เผื่อ นาๆท่านใดยังไม่เคยลองก็ฝากให้ไปลองได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรารอติดตามผลงานครับว่าเช้านี้ ในหมายแรกของเรานะครับ เราจะได้สักกี่แต้มนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้ดูหมายก่อนครับ นี่ครับหมายของเรา นี่ครับก็เป็นคลองนะครับ คลองเตียนๆนะครับ กลับไปครับ เดี๋ยวเราไปดู ผลงานของเราในเช้านี้ครับกะป้ายติดตามชมได้เลยครับ
เอาอย่างเดียวเลย
เขาว่ากดแล้วนะเมื่อกี้
ไอ้กำลังสวยๆสวยๆเลย เริ่มใหม่
โอ้ เก็บไปกินเลย
น้องกำลังสวย
นี่ครับไซส์ครับ
มีใจน้อยหน่อย
ไซส์ใหญ่
คนดูก็จะคอมเมนต์ตีเดี๋ยวตรงไหนเนาะตรงไหน
ก็ เมื่อกี้นะครับขึ้นมา2ตัวติดเลยนะครับ ก็ ตอนแรกครับเราตั้งกล้องแล้ว เหมือนกดลืมถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนครับว่า เราได้ น่าจะ หลายตัวแล้วครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับ นี่นะครับ ที่เราตกกันก่อนหน้านี้แล้ว ครับ ก็ไซส์สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ แต่ ลืมกดถ่าย นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อเลยครับ
แล้วนะครับจะติดหรือไม่ติดไม่รู้ แล้วก็คาบวิ่งแล้ว วิ่งแล้วปึ๊ก เรียบร้อย มาแล้วนะครับ
หมายแล้วครับหมายแล้วครับ
เป็นเครื่องน้ำเดือด เครื่องน้ำเดือดนะครับมาเดี๋ยวเราโทษนะ ช่วงน้ำเดือดครับช่วงน้ำเดือด
นี่ครับไซส์สวยๆนะครับไซส์สวยๆเลย
เห็นเอียงไปทางนู้นแล้วกล้อง
มันคุมอยู่
ออกตรงที่เราตีกันนู่นน่ะ คุยให้แม่ฟังเลยยายฟังเลยยายอยากมานะยาย
มาแต่ไม่มีใครตาม
แล้วนะครับแล้ว
หมายครับใส่ปลาเกลือครับใส่ปลาเกลือ
Okay.
ใส่ปลาเกลือครับใส่ปลาเกลือ
นี่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เขียวไฟเขียว
นี่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ ตีกันได้สักพักแล้วนะครับ ก็ผลงานของเราเช้านี้ ในหมายที่1นะครับ ก็ถือว่า ได้ผลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราครับ เราจะได้สักกี่ตัวนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 17 17 ตัวนะครับ ก็เช้านี้ ได้ทั้งหมด 17 ตัว ก็ใช้เวลาตีก็น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ นะครับ ในหมายแรก ก็ตอนนี้เริ่มกินห่างแล้วก็เดี๋ยวเรา ย้ายหมายนะครับ ก็ฝากติดตามครับหมายที่2ผลงานเราจะทำได้ดีเหมือน หมายแรกหรือเปล่าในวันนี้นะครับ ก็ไปครับเดี๋ยวเราย้ายหมายกันครับ หมายแรกก็เอาเลยครับ แต่หลุดครับหลุดครับ ติดตามกันต่อครับ ไม่รอดครับมาแล้วครับ ชมผลงานหมายที่3ครับ เมื่อกี้ตีไปไม้แรกโดนเลยครับ นี่ไซส์สวยๆครับไปเดี๋ยวไปติดตามผลงานกันต่อเลยครับในหมายที่3ครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ไซส์สวยๆครับหมายนี้